จิรัฏฐ์ ทองสุวรรณ สสพรรคประชาชน จุดไฟขึ้นอีกครั้งค่ะ หลังออกมาแฉข้อมูลร้อนว่าพื้นที่ 11 จุด ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ที่กองทัพไทยอ้างว่ายึดไว้ได้นั้น แท้จริงแล้วคือพื้นที่พิพาทไม่ใช่ของไทยโดยสมบูรณ์คำพูดครั้งนี้เท่ากับท้าชนกับกระแสชาตินิยมสุดแรงที่กำลังปะทุอยู่ในสังคม โดยเฉพาะเมื่อกองทัพไทยเพิ่งรายงานผลงานว่าควบคุมพื้นที่ได้ถึง 11 จุด แต่จิรัฏฐ์กลับไม่สนอะไรทั้งนั้น บอกชัดเจนมันไม่ใช่ของเราทำให้โลกออนไลน์ลุกเป็นไฟ บางฝ่ายซัดจิรัฏฐ์ว่าขายชาติ ขณะที่อีกฝ่ายปรบมือเชียร์ที่กล้าพูดความจริงในสิ่งที่หลายคนไม่อยากฟัง เราไปฟังเจ้าตัวพูดดีกว่าค่ะ เพื่อนๆจะตีความออกมาแบบไหนกัน สรุปเป็นของใครกันแน่ แต่ยังไงส่วนตัวก็ยืนยันว่าเป็นของไทยล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ที่เหลือเพื่อนๆก็คิดดูเอา
11 ที่ที่กองทัพไปยึดมาเนี่ยเป็นพื้นที่พิพาททั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ใช่พื้นที่ของเรานะครับ มันยังตกลงกันไม่ได้นะครับนึกออกไหมครับ สภาให้งบประมาณสร้างกำแพงได้อยู่แล้วครับ ไม่แพงหรอกกำแพงอ่ะใครจะชี้อะครับว่าสร้างตรงไหน เพราะไม่มีเส้นไม่รู้เส้นอยู่ตรงไหนครับ ปัญหาคือสร้างผิดไปทำไงครับ ไปสร้างกลางเส้นเขตแดนที่อยู่ในคลองตามลำคลองนี้ครับเราจะไปสร้างกลางน้ำได้ไหมครับ ไม่ได้ต้องมาสร้างบนบก
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามด้วยนะคะ ทั้งเพจ Facebook NTVChannel เอาไว้พบเจอกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ